สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในเช้าของมื้อวันที่ 18 นะคะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคุณตาทองสุขล้าน%เด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้องแนวทางของคุณตาทองสุขกับเขา37เด้อค่ะพี่น้อง37ตรงๆเลยนะคะบริกับพี่น้องค่ะ เอามื้อนี้ แอดก็เลยมาติดตามให้มื้อนี้มาติดตามเร็วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนที่สิไปติดตามนะคะมื้อนี้ FC เพิ่นก็ได้โอน ค่ารถมาให้เบิ่งด้วยล่ะเพื่อมาตามคุณตาทองสุขค่ะก็คือคุณบุญมานะคะ โอนมาให้คุณตา500 บาทค่ะแล้วก็ค่าน้ำมันเบิ่งด้วยพร้อมนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของคุณตาทองสุขค่ะงวดประจำวันที่1ธันวาคมค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
คุณตา
สวัสดีค่ะคุณตา
คุณตาสวัสดีค่ะ
เอ อดีโอ้
จ้า
เกิด พร้อมกันรักกันตัวนี่เนาะ
ค่ะ
เอาคุณตาคะ FC เพิ่นโอนเงินมาให้คุณตาเด้อค่ะ
อ๋อ บ่เพียงดอก
ค่ะคุณตา
กินน้ำใจกันบ่เพียงนิดหน่อย
จ้า
คุณตาก็ยังแข็งแรงดีเนาะ
ก็พอไปได้อยู่ครับ
ค่ะ
โอ้วังหนึ่งคุณตาบ่ต้องกลับเนาะค่ะเนาะ37แหม
มันบ่เคยเลขให้กลับดอก
ค่ะคุณตา
เลขมันตายตัวแล้ว
ค่ะ
ต้องซื้อกลับบนล่างเลย
จ้า
มันออกเสียกันอยู่ดอกที่มึงมาใส่มึงเสีย
ค่ะ <laughs> สัญจรที่คุณตาไปอันสัญจรกำแพงเพชรที่ใด
เย่
โอ้ย
<laughs>
เฒ่าแล้วค่ะ
ค่ะ
รักของมันรักเนี่ยรักเลขที่เขียนรักเลขไว้นะ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งก็คักนี่หั่น ออกอยู่หั่นรางวัลที่หนึ่งน่ะ เขาจะรับถือว่าเท่าไหร่
ค่ะคุณตา
เรียกว่ามานํกันนั่นสิเขาก็แยกออกให้เลขดับนี่เขาก็แยกออกให้ ลักน้อยลักสิบก็แยกมันก็ซื้อง่ายตัวเนาะ
ค่ะ
ซื้อง่ายซื้อเลขเขา ซื้อบ่ต้องกลับก็ได้ บนล่างเท่านั้นซื้อ
ค่ะ
ที่เขียนประกบคู่ให้ บ่ต้องกลับมาลำบาก
ค่ะคุณตา
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
<laughs> บ่ต้องไปงมกลับมัน โอ้เฮาเสียกลับอยู่เด้
<laughs>
<laughs> ดนๆแต่ว่ามันเฮ็ดเสียนเฮา
จ้าคุณตา
โอ้มันก็ออกกลับตัวเนี้ยสิเนาะ
ค่ะ
ตัวให้เก้าหาสิเนาะมันออกหาเก้าก็มีเด้
แม่นค่ะคุณตา
มันออกหาเก้านี่เก้าหาเฮาเขียนให้
ค่ะ
ถึงหลายเฮาหาเก้าโอ้คือกลับหน้ากลับหลังขึ้นตรงนั้นเถียก็เป็นเด้
ค่ะ
นะเป็นซั่น ก็ยังงวดนี่แหละที่ให้ก็ว่า เลขนี้มันเป็นเลขคำนวณบ่ได้เอามาจากนำผู้ใดเฮ็ดว่าจะปานใด
จ้ะ
เฮ็ดเลขมานี่ แต่ล้นปีแล้วล่ะ แต่ข้าวบวชเป็นเณรพุ่นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็เล่นเลข เล่นเลขนี่ล่ะ ตะกี้ก็อาจารย์บอกเลข หลายคือกันล่ะคือซุมื้อนี่ล่ะ ซุมื้อทั้งหลาย อาจารย์ไหนออกมามีแต่อาจารย์คิวๆ
ค่ะ ค่ะคุณตา
<laughs> แต่ว่าก็ เขาก็เดาไปสิเลยว่าจังได๋บ่แต่ว่าเขาบ่มีหลักการของเขามี1
ค่ะ
4 5มานี่เฮ็ดได้
ค่ะ
งวดที่มาฮู้จักว่าสิออกตัวใดแล้ว
ค่ะ
คือยังงวด9 8 9 8จังซี่1 1 4 5บ่ทันเฮ็ดบ่ทันเป็นคืองวดให้ไปของหั่น
ค่ะ
มันออกมาแล้วสิเฮ็ดต่อไปได้
ค่ะ
ต่อไปเรื่อย มันออกมาแล้วสิเฮ็ดได้ แต่ว่าบอกล่วงหน้าบ่ได้คือเขา เขาบอกล่วงหน้าเนี่ยมันงึดเถอะ
ค่ะคุณตา
<laughs> มันสิมาออกตะคุณเด้อโลด อันนี้มันบ่คือกันนี่เขาเลขออกมาเลยมันออก
ค่ะ
เลขมาหา145แล้วก็37ตัวนึงเนาะ
ค่ะคุณตา
37 37เขียนให้โก้งๆเลยบอก
37 บ่ได้กลับแม่ค่ะคุณตา
นะ บ่ได้กลับ
อ่า
งวดก่อน98ก็บ่ได้กลับ89นี่ 98ก็บ่ได้กลับ
ค่ะ 98บ่ได้กลับเด้บางหนึ่งหั่นน่ะ
นั่นล่ะบ่กลับเด้อนะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงตรงเปี้ยเนาะ
ค่ะ
วงให้พร้อม
ค่ะ
ก็โอ้ก็ดีปานนี้เนาะ
ค่ะคุณตา
เต็ง100ตัว คัดออกมาได้ซ้ำนี้มันดีแล้วเนาะ
ค่ะ
100ตัวได้เลย อะไรบ่รู้ที่0
ค่ะ
0 9 9 100ตัวพุ่นตัวไผสิไปซื้อถือแม่นบ่ซั่น
ค่ะคุณตา ค่ะ แม่นอยู่แม่นค่ะคุณตา
เฮาคัดออกมามันได้ซ้ำนี้มันดีแล้วล่ะเสีย5 6คู่นี่แม่นบ่ล่ะ
จ้า
ดีแล้ว นะ
ค่ะ
เอาสูตรไปให้เบิ่งก่อน
จ้าคุณตา
เนาะ
145ค่ะคุณตา
สี่ แบบมันบ่ทันออกเบิดเลขมันเป็นมาทำนองนี้
มาทำนองเก่าอยู่ติค่ะคุณตา
ทำนองเก่า
ค่ะ
ถ้าสามมาได้ล่ะ37ออกเนาะ
ค่ะคุณตา
35นั่นนี่เนาะ5 31 34 35บ่หลายหรอก เก้านี่91 94 95 97มีเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าสองมาก็ สองมาด้วยบัดนี้
โอ้งวดนี้ก็มีหลักสามคือเก่าคุณตา
21 คือ
จ้า
24เนี่ย
ค่ะ
25เนี่ย นี่สิ แล้วมาผิด
ค่ะ ค่ะ
แต่ศูนย์มาได้ป่ะเนี่ย
อืม
04
สวย
ไปโรงเรียน
0 01 05 07นี่ส่วนนี้
ใกล้สิตอด
93210หลักเลข นี่9310 8มาน้ำขอดับ ขีดกากบาท
โอ้แปลกกับบ่มาคือเก่าติคุณตา
ถ้า 6ขีดกากบาททั้งปี
ค่ะ
บ่มาแต่ก็6 ยกออกค้อนไว้
อืมค่ะ ค่ะ
จะมีส่วนนี้เรียก
จ้าคุณตา
วันนี้ เด่น7เด่น2
เด่นเจ็ดเด่นสอง
เด่น7เด่น2 เด่น5
ค่ะ เด่นห้า
โอเค
จ้ะ
มันคักบ่เนี่ย เดี๋ยวเขียนหน่วยสิบให้เนาะ
ได้ค่ะคุณตา
วันที่เท่าไหร่วันที่1 บ่
วันที่ 1 ธันวาคมค่ะคุณตา
หลานก็ว่าเป็น
บอกเป็นเก่งรับโทรศัพท์กับเป็นไหมคุณตาเก่งค่ะ
นะรับโทรศัพท์เก่ง
อืม โอ้เก่งสลาดเกินคน
เป็นหลักรางวัลที่หนึ่งที่จะออกหลักเลขนี่ ล้าน%เลยนี่
ค่ะ
คือว่าคักเถอะว่า ล้าน%เห็นบ่
ค่ะคุณตา
มานี่ ไม่มาด้วยกัน ชุ่มทางนอก
ค่ะ
แต่มันมาด้วยกันเพื่อที่หูยี่หรอกเนาะ
จ้า
มันอยู่นี่เราตั้งหาก มานี่ เนี่ย
เด่นห้าเด่นสองเด่นเจ็ดเนาะค่ะคุณตา
หาเรียน2เรียน7ทางนี้เรียน5เรียน7ทางนี้เรียน2หลักมัน
จ้า
แต่ว่าไงไม่ดีเรียกว่าเรียก สิลงต่ำอยู่หัวนี่ แต่บ่เพียงหรอก
ค่ะ ค่ะ
ที่บ่จุดก็ซื้อนี่เด้อ
จ้าคุณตา
อ๋อ ไปโรงเรียนแล้วนี่นะ
ผู้ใดไปส่งหนู ผู้ใดไปส่งอีหล่ะตาจะไปส่ง
เออ
ผู้ใดล่ะลูก บ่อีหล่าเรียน ฮะ หมู่หลายอยู่ <laughs> บอกเป็นหมู่หลายอยู่จ้า
คือไทยนั่นล่ะตัวสำคัญเด้อ ที่วงให้
แล้ว ค่ะคุณตา
บ่หลายคู่ดอกเสี่ยว
จ้า
บอกเพื่อนแค่นั้นล่ะมีเลข
หลักร้อยบ่มีคุณตา
หลักร้อยเอาอยู่บ่
เอาอยู่ค่ะ
ห่วยคือเอาหมดเอาเทียนเลย
เอาหมดแล้วค่ะคุณตา <laughs> โอ้ของคุณตาเคยเข้ามีหลักร้อยก็มีดิงวดนั้นก็ได้สามตัว
หลักร้อยเนาะ
ค่ะ
หลักร้อย เขาเลย เลขแน่นอนเนาะ
ค่ะ
ร้อยงวดก่อนก็เข้าคือกันนี่ล่ะ
จ้าคุณตา
นี่ได้งวดก่อน หลักร้อยนี่
ค่ะ
มีหนึ่งอยู่
ค่ะคุณตา
<laughs> เห็นบ่
ค่ะ
<laughs>
เอาละเมื่อห้าเทียมเพิ่นเอาห้าเทียมเพิ่นเอาหลักร้อยไปจับ
นี่ 8140เลขหลักร้อย
จ้าเอองวดนี้8140เด้อพี่น้องหลักร้อยคุณตาเราเขียนให้เบิด
ใส่ก่อนใส่หมู่แต่ว่าที่มันก็หลายตัว บ่รับรองว่าแต่ว่ามันมือหันละ
จ้า
เจ็ดจังเก่าสิเนาะเฮาสิซื้อได้เก่าหาเดียวก็บ่ได้เด้
จ้า
มันเป็นมาแบบมันสูตรมันก็หลายตัวอยู่แต่ว่าก็ซื้อง่าย
จ้า ค่ะ
ซื้อบ่กลับ
ค่ะ
บนล่างบวกบนล่างเนาะ
จ้าคุณตา จ้า วิ่ง7 5 2
วิ่งไปก็บ่เจ็บขา
ค่ะ
มีเท่านี้ล่ะ
จ้า
ตอนนั้นตัว ถ้านี่เป็นตัวเก่งเนอะถ้านี่เป็นเลขหลัก
จ้า ค่ะคุณตา
เลขหลักมั่นใจถ้านี่เก่ง
ค่ะ
บ่นี่ก็จะมาออกนี่เท่านั้นล่ะ
จ้าคุณตา
เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนมันจะลืมท่านี้ก็เอาให้ละ
จ้า จ้าคุณตา
สงสัยไงถามเอาเด้อ
จ้า จ้า
เบิ่ง
อืมคุณตาว่าวิ่ง7 5 2เด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะ
เรียกแบบมันสิมาแบบเก่า
มันสิมาแบบเก่าติคุณตา
มันบ่ได้หนีเลขหลักมันคือ6กับ8ดับ
อืม งวดวันหนึ่งก็ดับ8กับ6นี่คุณตา
ดับ
ค่ะ
คันหัวมากกับ6 7 ที่มาดังแค่เลข6
อืม
5
ค่ะ
คัน8มาก็87 85เพราะว่า7กับ5มันบ่ทันหนี7กับ5กับ2นี่อยากออกอยู่
ค่ะ
752นี่อยาก บ่อยากหนี
ค่ะ
7กับ5กับ2เนี่ย งวดนี้
ให้ระวังกันติคุณตามันมา
มันสิออกอยู่
เออมันสิมามันสิออกเนาะ
เพราะว่า <coughs> เฮาบ่ให้มันออก7ดน มันยามมันสิออกอยู่งวด
มันอยากมาติคุณตาเออจ้ะจ้ะ
<laughs> อยากมาอยู่อยากมา เพราะว่าดักเลขไว้เดี๋ยวเอาขนมมาช่วยแม่กินน้ำข้าวเนี่ย
จ้ะจ้ะเอา
มีขนมอยู่
จ้ะคุณตาขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวหาขนมให้กิน
จ้ะ เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%นะคะพี่น้องคะแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%นะคะ งวดนี้ดับ8กับ6คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะดับ8กับ6นะคะพี่น้องคะอันนี้เป็นแอดคัดลอกจากของคุณตามาใส่อีกแผ่นหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ นี่เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะงวดนี้เด่นสุดๆนะคะวิ่ง752เลยค่ะพี่น้องคะวิ่ง752ดับ8กับ6หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะพี่น้องคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะ คุณตากระวงกลมให้นะคะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะแนวทางของคุณตางวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาเขาหลักร้อยหนึ่งหลักร้อยมาหนึ่งนะคะเขาจับคู่37นะคะพี่น้องคะเขานะคะงวดที่ผ่านมาเขาลางตรงๆนะคะพี่น้องคะ เอาเมื่อนี้ให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมสำหรับแนวทางของคุณตาทองสุขล้าน%เด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยวันที่1ธันวาคมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%พี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากคุณตาทองสุขล้าน%ค่ะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี